มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา เตรียมเอกสารครับพี่น้อง เพื่อยื่นรับเงินเยียวยาช่วยเหลือค่าเทอมหัวละ 2,000 บาท คาดจะได้รับเงิน 31 สิงหาคม 64 นี้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนารวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้มาพบมาพ้อกันในวันอังคารที่ 10 สิงหาคม 2564 กับผมก็ยังมีข้อมูลหาข่าวมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า ตามที่มตินะครับของครม.นะครับเพิ่มมีการอนุมัติเงินเยียวยานักเรียนนะครับจำนวน 2,000 บาทต่อรายนะครับ โดยจะเริ่มมีรายละเอียดนะครับเพิ่มมากขึ้นตามข้อสรุปดังนี้ครับ ต้นเดือนสิงหาคมครับครม.ได้มีการอนุมัติเงินเยียวยาให้กับนักเรียนนะครับ นักศึกษาคนละ 2,000 บาท กลางเดือนสิงหาคมครับสำนักงานงบประมาณสรุปรายละเอียดของเงินจัดสรรสำหรับเยียวยาให้กับกระทรวงศึกษาธิการ ปลายเดือนสิงหาคมครับมีการโอนเงินเยียวยา 2,000 บาทให้ทางโรงเรียนนะครับ ซึ่งปลายเดือนสิงหาคมครับถึงต้นเดือนกันยายน โรงเรียนครับจ่ายเงินเยียวยาให้กับทางผู้ปกครองหรือว่านักเรียน และสำหรับกลางเดือนกันยายนครับจะมีการสรุปข้อมูลเงินเยียวยานะครับสำหรับช่วยเหลือค่าเทอมของนักเรียน ซึ่งคาดว่านะครับพี่น้องครับจะเริ่มจ่ายเงินถึงมือนักเรียนหรือว่าผู้ปกครองได้นะครับในวันที่ 31 สิงหาคมเป็นต้นไป สำหรับเอกสารที่ต้องเตรียมนะครับรับเงินเยียวยาช่วยเหลือค่าเทอม 2,000 บาทนะครับพี่น้องก็ต้องเตรียมความพร้อมตามมาตรการนะครับให้การช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษาในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 สำหรับเงินเยียวยาให้นักเรียนนักศึกษาคนละ 2,000 บาท ซึ่งมีการจ่ายครั้งเดียวนะครับในปีการศึกษาที่1นะครับทับ 2564 เอกสารในการรับเงินเยียวยานักเรียนนักศึกษาครับ กรณีรับเป็นเงินสดที่สถานศึกษาจะต้องมีการส่งเอกสารและลงลายมือนะครับลายชื่อนำ ก็คือครับ 1. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนักเรียน 2. สำเนาบัตรประชาชนผู้ปกครอง 3. ครับสำเนาทะเบียนบ้านนักเรียนอันนี้ก็เป็นบางโรงเรียนนะครับ 4. สำเนาทะเบียนบ้านผู้ปกครองนะครับเป็นบางโรงเรียนเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับคุณสมบัตินักเรียนที่จะได้รับเงินเยียวยารายละ 2,000 บาทนะครับก็ต้องเป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ในระดับชั้นอนุบาลหรืออยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่1ถึง6อยู่ในระดับศึกษามัธยม1ถึง6หรืออยู่ในระดับปวชถึงปวส.
และนี่ก็เป็นข้อมูลข่าวสารสำหรับคลิปนี้ที่กับผมนำมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับการช่วยเหลือเยียวยานักเรียนนะครับลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ปกครองช่วยเหลือค่าเทอมรายละ 2,000 บาทนะครับให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมเอกสารไว้นะครับเดี๋ยวทางโรงเรียนหรือว่าทางครูนะครับจะมีการเรียกส่งเอกสารนะครับเพื่อที่เฮานะครับจะบ่ได้พลาดการเยียวยารับเงินจากทางรัฐบาลรายละ 2,000 บาทนะครับเตรียมเอกสารให้พร้อม ซึ่งข้อมูลก็ออกมาแล้วนะครับว่าคาดว่าจะเริ่มจ่ายเงินให้กับผู้ปกครองครับเริ่ม 31 สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ จากนั้นก็ขอเป็นกำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับให้ได้รับการเยียวยาจากทางรัฐบาลกันทุกผู้ทุกคน ก็สำหรับพี่น้องได้เข้ามาเมืองคลิปนี้แล้วที่เห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกติฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ